ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นไฟนั่นไหม ซึ่งคราวนี้ทุกคนเห็นกันหมด และดูเหมือนว่าแสงไฟนั้นมันจะใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เรื่องราวผีๆต่อจากนี้ เกิดขึ้นในช่วงวันเด็กที่ผ่านมาครับ เนื่องจากว่าพวกเรานั้นเป็นกลุ่มคนเล่น อาร์ ซี อาร์ ซี ก็คือรีโมทคอนโทรล รวมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นรีโมท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุ รถ เรือ ซึ่งมันเป็นงานอดิเรกที่พวกเราสนใจ ในช่วงวันเด็กที่ผ่านมา พวกเราก็ได้มีโอกาสเอาของเหล่านี้ ไปโชว์พร้อมกับเอาของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆครับ ซึ่งมันก็เป็นมาแบบนี้ในทุกๆปี เราทำแบบนี้กันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าในครั้งนี้ที่เราไปนั้น มันเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างอยู่ไกล ห่างไกลความเจริญพอสมควรครับ ก็ต้องเรียกว่าขับรถเข้าป่าเข้าดงกันไปตามระเบียบ ในวันงานนั้น บอกได้เลยว่าน้องๆน่ารักครับ รู้สึกหายเหนื่อยที่บุกป่าฝ่าไพรกันเข้ามา การโชว์ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเพอร์เฟกต์ไม่มีปัญหาใดๆเลย แต่เรื่องราวไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้ ในตอนขากลับ ในขณะที่กลุ่มของพวกเรานั้น กำลังบุกป่ากันออกมา โชว์ทั้งหมดนั้นมีประมาณหกรายการครับ ไม่ว่าจะเป็นการบินหมู่ของเครื่องสเกลเครื่องบินรบบังคับ หรือจะเป็นการโชว์บินเฮลิคอปเตอร์ โชว์บินผาดแผลง รวมไปถึงพวกรถบังคับวิทยุ ที่มาวิ่งโดดเนินสร้างเสียงเฮฮากันอย่างมีความสุข เนื่องด้วยว่าการโชว์ของมันค่อนข้างเยอะ มันก็ทำให้เวลามันลากมันเลยกำหนดที่พวกเราวางกันเอาไว้ กว่าจะเสร็จ ทุกอย่างมันก็เย็นค่ำมากแล้ว ผมจำได้ว่า ในขณะที่ถอดปีกเครื่องบินยกขึ้นรถ ตอนนั้นมันเย็นมากๆ เห็นดวงตะวันดวงใหญ่ ที่ส่องแสงแดงเรื่อยๆ กำลังจะลับหลังต้นไม้ไปแล้ว ขนาดเย็นแบบนี้ สมาชิกชมรมบางท่าน ยังบินเครื่องบินติดไฟ โชว์แสงสีกันอยู่เลย สรุปกว่าจะออกมาจากที่นั่นก็มืดแล้วครับ ครูที่โรงเรียนพวกเขาก็เดินมาคุยกับพวกเราว่า ให้ขับรถออกมาอย่างระมัดระวัง เพราะว่าที่นี่ เส้นทางในเวลากลางคืนนั้น มีแต่สิ่งที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสิงสารสัตว์ หรือว่าอย่างอื่น ที่มันน่ากลัวกว่านั้น คำนั้นแหละครับ ทำให้พวกเราสงสัย และมองหน้ากันแบบงงๆว่าเขาหมายถึงอะไร อันตรายที่มากกว่าสัตว์ โจรหรือขโมยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้กลับมาจากคุณครูพวกนั้นก็คือ อันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นครับ พวกเรางงหนัก นี่เขาจะหมายความถึงเรื่องผีอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่า โดยส่วนตัวนั้นแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วครับ ผมเลยไม่ได้สนใจเรื่องราวที่ครูเหล่านั้นเล่าให้คนอื่นฟัง ถึงเรื่องสยองขวัญ ที่เคยเกิดขึ้นบนถนนแห่งนั้น ทุกคนดูสนใจ ยกเว้นผม ก็ได้ยินคร่าวๆมาครับ ว่าทางออกจากโรงเรียน ที่มันเป็นทางลูกรัง ทางหินที่จะต้องไปนั้น มันมักจะมีผี แล้วก็มีวิญญาณร้ายออกมาหลอกหลอน ผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่ ชาวบ้านในละแวกนี้ พอสิ้นแสงตะวันไปแล้ว เขาจะไม่ออกมากัน เนื่องจากว่าเคยมีคนเจอวิญญาณ ที่ถนนกลางป่านี้มาหลอกเอาเป็นประจำ ตลอดเส้นทางยาวสามกิโลเมตร เขาเล่าว่ามีผีอยู่หลายทาง รูปแบบการหลอกไม่เคยซ้ำกัน คนหลายคนที่ไม่เชื่อ แล้วจะผ่านไปยังที่แห่งนี้ ในยามวิกาลนั้น ก็เป็นบ้าเป็นหลังไปแล้วหลายคน พอครูพูดมาแบบนั้น คนที่กลัวก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีกครับ จนมีความคิดเสนอกันว่า จะนอนที่นี่อีกคืน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมก็คงจะต้องเดินทางกลับคนเดียว เพราะว่าพรุ่งนี้นั้น ผมยังมีเรื่องที่ต้องทำต่อ ไม่สามารถหยุดได้ แต่ก็โชคดีครับ ที่เสียงส่วนใหญ่จะกลับกัน สรุปขบวนของเรา ประกอบไปด้วยรถยนต์ ห้าหก คัน ก็ตั้งแถวเรียงหนึ่งออกมาจากโรงเรียนนั้น ในเวลาประมาณทุ่มกว่าๆดูเวลาจากนาฬิกา เหมือนมันจะไม่ดึกเท่าไหร่ แต่บรรยากาศในโรงเรียน ที่อยู่ในป่าในดงแบบนั้น มันดูเงียบสงัดมาก เนื่องจากว่ารถผมเป็นรถกระบะเก่าๆ ที่ไม่มีแอร์ ผมก็ต้องเปิดกระจกขับ และยิ่งในตอนนั้น รถมันขับด้วยความเร็วมากไม่ได้ เพราะว่าทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ตอนนั้นในห้องโดยสาร ยอมรับว่าค่อนข้างร้อน ถึงร้อนมาก เนื่องด้วยว่าความเร็วที่เคลื่อนไปข้างหน้านั้น มันช้าเกินไป ช้าเกินกว่าที่จะมีอากาศเข้ามาในนี้เพียงพอ ผมค่อยๆขับรถไปครับ เราเป็นคันแรก ที่นำพวกข้างหลังออกมา และผมก็ได้ยินเสียงคันหลัง ไม่แน่ใจว่าคันที่ต่อผม หรือท้ายสุดของขบวน บีบแตรดังลั่น แล้วก็มีคนโทรมาบอกผม ให้หยุดรถก่อน ทุกคนลงจากรถไปยังรถคันหลังที่บีบแตรนั้น ผมก็ลงไปกับเขาด้วย ตอนนั้นสิ่งที่เห็นก็คือ คนขับอยู่ในการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดครับ มีอาการปากสั่น พยายามพูดอธิบายให้คนที่อยู่ตรงนั้นฟัง ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมที่เพิ่งเดินไปถึง ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คนคนนั้นบอกก็คือ มีคน คนที่ตัวขาดเหลือเพียงครึ่งท่อน ค่อยๆคลานข้ามถนน ตัดหน้ารถของเขาไป นั่นคือสิ่งที่เขาบอกมาครับ เราทุกคนงง กับคำพูดนั้น ใครจะตัวขาดเหลือครึ่งเดียว แล้วยังคลานได้ หรือว่าเขาจะหมายถึงผีที่ไม่ใช่คน ตอนนั้นทุกคนอยู่ในอาการสับสน แต่ผมนั้นไม่เชื่อเลยกับคำพูดของเพื่อนในกลุ่ม พวกเราทั้งหมดก็กลับขึ้นรถไปอีกครั้ง แล้วก็เคลื่อนขบวนกันต่อ ขับกันมาเรื่อยๆ พอผ่านซุ้มต้นไม้ ที่มันโค้งลอดมาคลุมทาง ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ตัวเองได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ดังมาจากบนนั้น มันเป็นเหมือนกับเสียงที่กำลังเรียกชื่อผม ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่เสียงมันเหมือนเขาเรียกชื่อผมอยู่ เนื่องด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้ สิ่งที่ผมทำก็คือ ชะโงกหน้าออกไปทางกระจก ลอดหัวออกไป แล้วมองขึ้นไปอย่างที่ซุ้มต้นไม้นะครับ แต่มันก็ไม่เห็นอะไร แต่คันข้างหลังที่ตามผมมา เขาเห็น เขาตะโกนออกมาเลยครับ เพราะคันนั้นดูท่าว่าก็เปิดกระจกอยู่เช่นกัน เสียงมันดังพอที่จะทำให้ผมได้ยิน แล้วด้วยความตกใจ หรืออะไรก็ไม่ทราบ เขาเหยียบคันเร่ง จนรถพุ่งจะมาชนท้ายผม ดีที่ว่าผมเร่งหนีออกไปได้ทัน จากนั้นเขาก็จอดรถ เราทั้งหมดลงมาจากรถกันอีกครั้ง สอบถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เขาบอกมาก็คือ ตอนที่เขาผมเห็นชะโงกหน้าออกไปมองนอกรถ เขาไม่รู้ว่าผมมองอะไร ดังนั้นเขาก็เลยมองขึ้นไปตามผม สิ่งที่เห็นก็คือ มีร่างร่างหนึ่ง นั่งห้อยขาอยู่บนนั้นครับ เขาบอกว่าคนคนนั้น หัวหลุดออกไปจากบ่า แต่เขาคนนั้น จิกผมหิ้วหัวตัวเองเอาไว้ ร่างเต็มไปด้วยเลือด อยู่ในชุดขาดๆที่ดูไม่ออกว่าเป็นเสื้อผ้าแบบไหน นั่นทำให้ผมงงมากว่าทำไมผมก็มองขึ้นไป แล้วทำไมไม่เห็น แล้วยังบอกว่าชายคนนั้นมีเลือดไหลลงมาอีก ผมก็เลยวิ่งไปดูที่หลังคารถ พร้อมไฟฉายส่องดู หากว่ามีเลือดไหลออกมาจากข้างบน ที่ร่างผีตนนั้นจริง มันคงจะต้องเปื้อนหลังคารถผมบ้าง แต่พอส่องดูก็ต้องตกใจครับ เนื่องจากว่ามีของเหลวสีดำข้น เหมือนกับเลือดที่มันแข็งตัว จับตัวเป็นก้อน เหมือนจะเน่าเสียมานานแล้ว หยดเป็นดวงอยู่ที่หลังคารถ จะว่าอย่างไม้มันก็ไม่น่าใช่แบบนี้ ตอนนั้นผมตกใจมากครับ แต่ทุกอย่างที่หลังคานั้น มันก็อันตรธานหายไปกับตา หายไปเสียดื้อๆแบบนั้นเลย ผมเริ่มใจคอไม่ดี หรือเรื่องราวผีๆที่คนแถวนี้เจอกัน จะเป็นเรื่องจริง ก็เลยรีบบอกให้ทุกคนเข้าไปในกลุ่มเฟซโทรศัพท์คุยทางสายกันทุกคน เราจะไม่มีการลงมาจากรถอีกแล้ว เนื่องจากว่าผมคิดว่า กันไว้ยังดีกว่าแก้ ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นผี ปีศาจ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่แน่ๆ มันไม่ได้มาดีครับ ลงมาจากรถสุ่มสี่สุ่มห้า จะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ เราไม่รู้เลยว่า ไอ้สิ่งแบบนี้ นอกจากมันจะทำให้พวกเรากลัว ด้วยการหลอกหลอนแล้ว มันจะยังทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่า เราเลยเลือกที่จะคุยผ่านเฟซ ในการประชุมสายโทรกลุ่มดีกว่าครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม เราก็ออกเดินทางกันต่อ ข้างหน้ามันเป็นดงไม้ทึบ ที่บดบังทางทัศนวิสัยทั้งหมด ต้องผ่านโค้งนั้นไปถึงจะเห็นครับ ข้างทางเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ที่ตอนขามาเราเห็นแล้วว่ามันมีความกว้างเท่าไหร่ เมื่อเราผ่านดงไม้นั้นไป และสิ่งที่ไฟรถสาดไปในตอนนี้ก็คือ ข้างหน้ามีหมอก ขึ้นมาจากพื้นมากมาย เหมือนว่าจุดกำเนิดของหมอกประหลาดพวกนั้น จะเกิดมาจากในบ่อน้ำครับ เพราะมันลอยอยู่เหนือน้ำพวกนั้นเยอะมาก และถูกพัดขึ้นมาอย่างที่บนถนน และพวกเราก็ได้เห็นแสงประหลาด อยู่ในบ่อนั้นครับ มันเป็นแสงนวลๆ สว่างเด่นอยู่กลางหมอก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นไฟนั่นไหม ซึ่งคราวนี้ทุกคนเห็นกันหมด และดูเหมือนว่าแสงไฟนั้นมันจะใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา พอมันลอยเข้ามาใกล้ เราก็เริ่มเห็นส่วนอื่นๆของมันได้อย่างชัดเจน มันเป็นเรือ เป็นเรือพายลำหนึ่ง ที่ถูกพายมาด้วยใครคนหนึ่ง ที่ในมือถือตะเกียง ในที่แบบนี้ มืดค่ำแบบนี้ สถานที่มีแต่ผีเช่นนี้ มีคนมาพายเรือด้วยอย่างนั้นหรือ หรือว่านี่จะไม่ใช่คน ทุกคนมีคำถามเดียวกัน คุยกันอยู่ในคอกลุ่ม ว่าคนคนนั้นคือใคร ไม่นานเขาก็พายเรือเข้ามายังบริเวณใกล้ตลิ่ง แล้วเขาคนนั้นก็ชูมือถือตะเกียงขึ้น ทำให้แสงของมันนั้นส่องไปที่ร่างเขาชัดขึ้น สิ่งที่พวกเราเห็นต่างร้องกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า ชายคนนั้นมีร่างกายที่กำลังย่อยสลาย หรือกำลังเน่า บางส่วนเห็นกระดูกเป็นซี่โครงโผล่ออกมาจากกล้ามเนื้อที่มันแห้ง ติดกระดูก เหมือนว่าจะเป็นพวกผีตายซากที่เพิ่งจะลุกขึ้นมาจากหลุม จะว่าแบบนั้นก็ไม่ปาน แล้วสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ชายคนดังกล่าวกำลังพายเรือมาเทียบตลิ่ง แล้วเขาก็ลุกขึ้นด้วยท่าทางติดขัด เหมือนกับเครื่องจักรที่ไม่โดนน้ำมันหล่อลื่นมาเป็นปี ทุกคนกลัวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เขาเคลื่อนไหวด้วยอาการกระตุกเกร็งไปมา เสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบได้ยินมาถึงข้างบนนี้ ในขณะที่ทุกคนอึ้งทำอะไรไม่ถูก ก็มีเสียงหนึ่งมาจากในคอสายว่า ไป รีบไป จะรอให้มันขึ้นมาหรือไง นั่นแหละครับ เสียงที่เตือนสติพวกเราทุกคน ให้รีบไปจากตรงนั้น ผมรีบเคลื่อนรถออกไป ในขณะที่ร่างนั้น ตะเกียกตะกายตะลิ่ง จะขึ้นมาหาพวกเรา แต่จนแล้วจนรอด เราก็พ้นตรงนั้นมาได้สำเร็จ ต้องบอกว่าเกือบแย่ครับ การเดินทางในถนนล้อป่านี้ยังดำเนินต่อไปไม่ถึงสองกิโลด้วยซ้ำ แต่กลับเจอเรื่องราวผีๆมาขนาดนี้ แล้วเส้นทางที่เหลือมันจะมีอะไรที่รอเราอยู่บ้าง เสียงล้อรถบดไปกับพื้นลูกรังที่ขรุขระ มีเสียงบดลูกหินแตกดังกรอบแกรบไปตลอดทาง ในขณะที่สายตาของผมจ้องมองไปอย่างเบื้องหน้าที่มืดมน มองเห็นได้เฉพาะไฟหน้ารถที่ส่องไปถึงเพียงเท่านั้น แต่ในความมืดเบื้องหน้านั้น ผมก็กลับมองเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าครับ ภาพผีพายเรือเมื่อครู่ มันยังคงติดตามไม่อาจจะลืมได้ นี่มาเจอของดีอีกแล้ว ในความมืดที่อยู่เบื้องหน้ารถของผมนั้น ในจุดที่แสงไฟยังส่องไปไม่ถึง ผมก็เห็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหว จากริมถนนฝั่งหนึ่ง เคลื่อนไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ด้วยความเร็วพอกับเต่าเดิน ด้วยความอยากรู้ครับ ว่ามันคืออะไร ผมก็เลยกดไฟสูงใส่มันไป เพื่อจะให้ระยะของไฟส่องไปได้ไกลมากขึ้น สิ่งที่เห็นเมื่อไฟสาดกระทบนั่นก็คือ เหมือนกับที่มีคนในกลุ่มของเราบอกเลย มันเป็นร่างร่างหนึ่ง ที่มีแค่ครึ่งตัวเท่านั้น มันมีครึ่งเดียว คลานลากบางสิ่งบางอย่าง ที่มันออกมาจากล่าง ลากไปตามพื้น ถ้าให้เดา ผมคิดว่าสิ่งที่ถูกลากมาด้วยนั้น น่าจะเป็นไส้ หรือเครื่องในที่เคยอยู่ในร่างนั้นมาก่อน มันคลานไปแบบไม่สนใจพวกผมเลย ร่างนั้นเหมือนกับว่า บางส่วนมันจะเน่าแล้วด้วยครับ มีหนอนขึ้นบางจุด ในดวงตานั้นไม่มีลูกตาอยู่แล้ว ที่เรียกกันว่าผีตาโบ น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น และสิ่งนั้นมันน่ากลัวมากกว่าทุกสิ่งที่ผมเคยเห็นมาบนโลก ผมรู้สึกว่าขนทุกเส้นในร่างกายของผม มันลุกตั้งชูชันขึ้น ด้วยความตกใจที่รถผมเคลื่อนเข้าไปใกล้มันมากขึ้น ผมก็จะเหยียบเบรกครับ แต่เนื่องด้วยความรู้สึกตอนนั้นมันมั่วไปหมด เหมือนว่าสมองมันไม่สั่งงานไปชั่วขณะก็ว่าได้ ผมก็เลยไปกดคันเร่ง ให้รถมันพุ่งไปหาร่างนั้นซะอย่างนั้น ผมรู้สึกได้เลยครับ ว่าล้อหลังมันมีอาการฟรี เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นลูกรัง รถท้ายปัดออกไปเลย เพราะผมกดไปสุดแรง ผมจิกพวงมาลัย รอรับแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้น เมื่อล้อของรถผมพุ่งไปทับร่าง ที่กำลังคลานอยู่นั่น แต่พอรถไปถึง มันกลับไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนว่ารถวิ่งผ่านอากาศไปธรรมดาอย่างนั้น แต่ทุกคนที่ขับตามผม ต่างเรียกผมในคอกลุ่ม จนเสียงรัวไปหมด ผมจึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาบอกว่ามีบางอย่างที่เกาะกันชนท้ายรถของผมอยู่ และกำลังจะปีนจากตรงนั้นขึ้นมาบนกระบะ ผมก็ตกใจครับ ขับรถไปมองกระบะหลังไป ว่าจะมีอะไรไต่ขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า แล้วมันก็มีครับ เมื่อผมเห็นมือใครคนหนึ่ง ที่เกาะขอบกระบะ แล้วก็ยกร่างตัวเอง ที่มีเพียงครึ่งเดียวขึ้นมา มันคือผีตัวขาดนั่นเอง ผมกลัวมากในตอนนั้น ได้แต่พยายามกระชากรถ เร่งเร่งเบรกเบรกอยู่อย่างนั้น เพื่อจะพยายามสลัดร่างนั้น ให้มันร่วงลงไปให้ได้ จนมันห้อยต่องแต่ง แกว่งไปมาอยู่ที่ท้ายรถของผม เหมือนตุ๊กตาที่ถูกผูกเอาไว้ แต่สิ่งที่ผมทำมันก็ไม่เสียเปล่าครับ เหมือนแรงสะบัดมันมากกว่าความแข็งแรงของสภาพร่างกายที่มันมีในตอนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แขนของมันขาดหลุดออกไป เหลือแต่มือที่เกาะอยู่ แต่ตัวร่วงไปแล้ว แล้วทุกอย่างมันก็หายไปซะอย่างนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น ก็ยังได้เห็นหญิงแก่ที่มายืนมืดๆอยู่ที่ริมทางอีกด้วย ขับผ่านมันมาไม่ไกล ก็เจอมายืนอีก เป็นแบบนี้ สามสี่ ครั้ง จนคนในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า เห็นเหมือนกันใช่ไหม หรือแม้กระทั่งหมาดำตัวขนาดใหญ่ ที่วิ่งโผล่ออกมาจากข้างทางที่มืดมิด เพื่อที่จะมาขวางหน้าพวกเรา กว่าจะออกมาจากถนนแห่งนั้นได้ เล่นเอาสติสตางค์หดหายไปตามกัน แต่จนแล้วจนรอด ก็สามารถพากันออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคน เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัว และไม่มีวันที่จะลืมได้เลย หลังจากวันนั้น ทุกคนก็รวมกันไปทำบุญใหญ่ หลังจากที่กลับมาได้ประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อของผมไปตลอดกาล จากคนไม่กลัวอะไรตอนนั้น ในตอนนี้ ผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนครับ กลัวผีจนขึ้นสมอง เชื่อเรื่องบาปบุญ กลายเป็นคนธรรมะธรรมโมขึ้นมาอย่างกระทันหัน และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ได้เจอมาในคืนนั้น เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ